อ่าแบบแบบนี้จะว่าจักเสา
แบบนี้
อ่าประมาณจักเสาแบบนี้เลย
สิบห้าเสาหั่นแหละ
สิบห้าเสาเนาะโอ้สามห้าสิบแปดเครื่อง
มันจักห้องนอนนี่สามเออสองห้องนอนบ่
อ่านี่นั่นน่าจะสองหรือว่าสามของนอนนี่แหละ
สองห้องนอนห้าสิบแปดครึ่ง
เสานี่แล้วเขาแต่งเอารถนี่เนาะ
แม่น
อ่าพอสร้างรถเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะให้เพิ่นเบิกแต่ว่าชุมเจ้าก็เฮ็ดได้เหรอเนาะขอเพียงแต่มีอุปกรณ์ให้เฮ็ดนะ
แม่น
เนี่ยบ่อ่าราคาสร้างก็อ่ามันมันมันอยากแตกต่างกันหลายอยู่กับอ่าเขตอื่นหั้นนะอ่าเขตเขตอื่นนี่มันมันก็เป็นบางเขตพี่น้องเนาะบางบางบ่อนเพิ่นเอาแพงคือว่าเนี่ยนี่ก็ถือว่าตามมาตรฐานมันเพิ่นก็ไล่ตามเสาเข้าคักกะลินี่กันเนาะจ้วายแล้วอ่าโธ่เนาะพี่น้องเนาะไปลงมาแต่โดนพี่น้องเลยเปิดภาพมาอีกนี่ก็ถือว่าพูนใส่เทิงพูนเนาะปังปังปังอยู่ได้ไดบาทนี่บากหัวเสาบ่โอ้ยจะให้มันลุดลงมานี่เด้อผ้าเด้อ <laughs> เนาะถือว่าแล้วให้แล้วนะเพิ่นก็คนละบ่ไอ้สร้างบัดนี้แล้วแหละเนาะ
แล้วบ่แล้วปานใด้
โอ ได้ก็บ่ได้ปานใดอ่าได้สิตัดอ่าไม้อันดังมันบ่
แม่น
อืมเอาแม่ก็คักแล้วเนาะอืมเรียบร้อยอ๋อใส่ไม่ดังพี่น้องเลยได้อันใส่สูตรโยนคือเก่าบ่อ๋อทุว่าดอกเนาะ
วัดได้วัดบ่ได้
ระวังเด้อระวังเด้อเริ่มมั่นใจแล้วทางนี้
โอ้ยไปพูดเลย
โอ้โธ่โหใส่สูตรนี้เลยพี่น้องเอ้ยครับกลับโอ้เก่งเก่งเก่งเนาะเก่งหลายเก่งหลายว้าตัวกบเพิ่นกับกบทองคำพุ่นน่ะโอ้ยเรื่องเห่ออยู่เนาะเอาดิแม่ช่วงนี้ยังคำขึ้นอยู่คำขึ้นคำลงปกติอยู่นี่เนาะโอ้ยเวลาก็สบายดีเด้อเด้อโดยโดยกินข้าวแล้วบ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยใช่ใช่ไอ้ช่างรถเพิ่นไปใช่ช่าง
และเฮือน
แม่อุตสาบ่
โอช้าพุ่นแหละ
โอ้ยังทาสีบ่นะ
ทาสี
โอ้บ่ลงมาแต่โดนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ามื้อนี้นะ ลงมาหาน้องเตื้อยแล้วก็ว่าสิมาแสดงความยินดีย้อนหลัง อ่าน้ำเอื้อยผลเล่าแหละเพราะว่าเราหาอยู่มือขึ้นเฮือนแล้วก็บ่ลงมาพี่น้องเอ้ย อ่าลงมาบัดก็บ่ได้ฮู้ได้ว่าสิพ่อทั้งเขาอ้ายเพิ่นมาเฮ็ด โค้งหลังคุมหลังคานำนี่ เอ็มดอกเอ็มร้อยก็บ่ถือมาต้อนทับจังว่ามีแต่ขนมกินอยู่บ่
เย็น
กินเออใครอยู่ฉันยันว่าอุ้ย ขนมของเด็กน้อยบ่กินเนาะบ่กินแล้วยอมบ่มีนะต้อน กูบ่ได้ฮู้เลยว่าเจ้าสิมาเฮ็ดอยู่นี่นะโอ้ย เอาดีๆได้ รุดลืมตื้มตามมาพอแห้งได้หั่น อันนี้นะเจ็ดคูณเก้าจะบ่ โอ้เพราะเพราะเฮือนน้องโมนี่สิน้อยกว่าเนาะ เฮือนน้องโมน้อยกว่า แต่ว่ามูดเฮือนน้องเตี้ยนี่แบบว่าแบบแบบบ่ได้มีแบบซี่ติบ่ได้บ่ได้มีแบบอันเฮือนน้องโมนี่ติ
แบบอันนี้นะ
อ่า
มี
มีบ่
ขนาดนี้ได้
อ่า
มีกัน
แต่แต่แต่ว่าหัวแต่ว่าหัวบันไดนี่บ่คือกันนี่ชื่อแม่นบ่
บ่คือ
เพราะว่าหัวหัวหัวบันไดนี่สิเอาอัน อยู่อยู่ข้างนอกหรือข้างในเฮือนน้องเตี้ยล่ะ
ว่า ข้างในบ่
โอ้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดที่
อ่า
เฮ็ดควมเลยนะแบบว่า ควมคันใดเลย
โอ้แบบก่อเลยนะเนาะอะไรกันเนาะแถบนี้ก็ก่อกวมเลยนะ อ่าเถอะ อ่าอ่า อ่าคือ คืออ่าเบิ่งเบิ่งจีถามเจ้าเนาะแบบว่าคือเจ้านี่ เฮือนประมาณหกคูณเก้า ก่อสองห้องนอนแล้วก็กายหันห้องโถงเลยนี่จุมเจ้าเอาเท่าใดแต่เก่า
ถามหัวหน้าเพิ่นบ่
ฮะ
สิบห้า
สิบห้าโอ้ เฮือนน้องอัน เฮือนสาวต้าอะไรก็เพิ่นอยากได้หมื่นเจ็ดเนาะถือว่าแพงอยู่จัด หกคูณเก้า สองห้องนอน ก็ที่ชื่อนี่แหละ
แต่ก็ว่า
มีแต่กอนี่แหละ กอกับใส่บงกบมันนะเนาะอ่าแต่ว่าใส่บงกบมันก็บ่ได้จำใส่บงกบ หมื่นเจ็ดเพิ่นว่าขอนะ แต่ว่าเออว่าเนาะก็บ่ได้มี มันบ่ได้มีจ้างคนดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าซาถามเบิ่งหลายๆคนกันบ่ฮอดดะ บ่ฮอดหมื่นเจ็ดคือกันพี่น้องเอ้ยแต่จุมเจ้ายังสิบห้าพันนึงแม่นบ่
แม่น
อืม เอานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าสร้างสูตรไผสูตรมันคือบ่ตาว่าแดะ อ่าแล้วคุมราคาก็ได้ อ่าเฮือนเอื้อยผลแล้วนี่ก็เป็นจังไดเด้เนาะ อ่าลาบซีนลาบไข่คือสิเบิดได้แล้วบ่ตาว่า เอื้อยแล้วบอกอยู่มื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อมาขึ้นเฮือนแม่อุสา เวลาก็ว่าเอ้าเนาะถ้าบ่ติดธุระป้าปังถ้าบ่ยากอิหยังก็มาเด้อฉันมาร่วมยินดีนำเด้อเราขึ้นบ้านใหม่เฮือนงาม เอาก็เลยออกมาแต่เฮือนน้องเตยเนาะแล้วก็ แวะมานี่ก่อนพี่น้องเอ้ยจังใดก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปู๊ยผู้นั้นเขาอ้ายเพิ่นก็ยังยังไม่เติมจะขวดใช่ไหมล่ะวะ อ่าสิมีแห้งพันอยู่บ่น้อนี่เนาะ สร้างบัดสร้างรถอันกับอันสร้างอีกผู้หนึงนะเพิ่นทาสีบ่
แม่น
โอ้เพิ่นทาสีพี่น้องเนาะทาสีขึ้นแม่อุตสานั่นก็บ่ทันแล้วคือกัน
ถ้าที่เราสิปูกะโลเมื่อวะ
อ่า โอ้ปูก็รู้พร้อมบ่ โอ้พี่น้องเนาะเป็นแม่อุตสาเราบ่ธรรมดาเด้สัตว์พี่น้องเนาะ ได้รับข้าวดี หลายช้อนอยู่ เอาแบบครบเม็ดเช็ดเลยนะน้องของเราเนาะ อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งจะหาเบิ่งขนมก่อนพี่น้องเลย อ่านะเอาสบายดีว่าเวียด
โอ้ยสบายดี
โดยสบายดีสบายดี เบิ่งเนาะเป็นตา มีอยู่บ่จะก็เว้าชื่อจักนี่ เว้ามีขนมบ่แห้งแล้วนี่ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะเปลี่ยนใจแล้วบ่ให้ดอกขนมนี่ใช่นมแทน เนาะ ขนมไม่ให้เด็กน้อย อ่าใช่กินนมแทนเพราะว่า ยันว่า
ทางว่าต้าไปหานมมาให้แต่สร้างคนกินอยู่บ่นมนั่งทางทางนี้
อ่า อ่ายันว่าลูกเมียกับยันว่าเนาะมันมันมันเบิดช่วงแหละโอ้ยเนาะ
โอ้ยขอบใจ
โดยยุ่นถึงอยู่บ่ยุ่นถึงอยู่บ่นี่ เนาะตกมาแตกชวกพอแห้งแล้ว
เออขึ้นไปยืนให้ก็ได้
โอ้ ชูงจ้ำสิดอก ฮ่าเถอะ
อ๋อ นี่เราคือถือผ้าไอ้โต้ใหญ่แท้อะนะ
ได้แล้ววะ ใช้สนามในเจ้ามีอยู่บ่ โอ้มีอยู่มีอยู่เนาะ โอ้ใครอยู่ใครอยู่
ได้ใช้ไฟฟ้าอันนี้เนาะ
อ่า
สบายนี่จักหน่อย
บายนิดหน่อย
ว่ามันใกล้กับเพื่อนน้องโม
เออ
ต่อเพื่อนน้องโมนี่สบาย
เฮ็ดก็มันขี้ร้ายคือเว้าแหล้วเนาะ
จวดจะ
บ่ยุบ่ยะอีกคำว่านะ
เพื่อนเพื่อนน้องโมนี่จักแมทคูณจักแมทได้เฉยเนาะ โอ้ยมือหน่ายซื้อชายชักแบตมานะมือหน่าย
ฮะ
นี่
เจ้ากันเนาะ
เอาเฮ็ดได้ฉัน เบิดว่า
เสานี่มาหยังทางนี่
ลายไม่มีก็
โอ้โห
ไม่มีป่า
มีอะไรมีป่าบ่
โอ้เบิ่งเบิ่งจังใดจังหนึ่งคือไม่ดูเนาะ
เอาไม่มีเทือนเด้
โอ้
คือทางลงมาเด้
ข่อยอยู่ต้นหนึ่งอยู่ในดง
เออ
โอ้จักว่ามันงามแบบนี้กันอยู่
บักมีเทือนบ่เผยเพิ่นว่า
เบิ่งแบบคร่าวๆนี่แบบไม่ดูเลยนะ อยากค่ายเคียงก็ไม่ดู
ห้าสิบเจ็ดเครื่องแล้วครับ
ห้าสิบเจ็ดเครื่อง
อันนี้ก็ไม่มีปลากันหมดนี่กันเนาะเรือไม่ดูว่าตัวนี้
ไม่ล้างไม่สะคาม
ไม่สะคาม
ปนกันเลยเนาะ
โอ้แล้วก็ลายลายชนิดเนาะ
เพื่อนสาวต้าแล้วนะมีแต่ไม้หน้าสิบหน้าสิบเอ็ดสิบสองหน้าสิบสอง หน้าสิบห้าป๊าดมีแต่ไม้เนื้อ
เงินสองชั้นที่กอตารางบ่
บ่แล้วเพื่อนทรงโมเดิร์นกัน ไม่แปรไม่อันว่าจอกหนังสีมันนี่หน้าสิบเบิด อ่า
หลังคาแล้วแล้ว
เรียบร้อยกี้ว่าสิท่าสร้างรถเพิ่นนี่แล้ว แต่ว่าคิวหลายก็ได้ว่ะ
โอ้ยไปทางไกลแห้งแล้วบ่ได้ไป
ตั้งไกลอย่างเดียวติ แต่ว่าบ้านพีนนี่ถ้าไปว่าบ้านพีน
ไกล
ไกลเอาบ้านพีนบ่แม่นใกล้กับสร้างเพิ่นนี่บ่นี่
บ่บึงวะอยู่บึงวะ
เจ้าอยู่บึงว่าบ่ โอ้
บ้านเดียวกัน นี่แต่คนผู้นั้นแหละคนละบ้าน
โอ้ โอ้ยบ้านพีนก็บ่ไกลไปได้กว่าเขาสร้างแก้วขึ้นไปไกลเลยอยู่บ้านยางผู้
แม่แล้วก็ไปนอนพุ่น
เอาไปนอนเตือขี้ฮอดเมียบ่
โอ้ยมันยาก
มันเนี่ย
ยากงัวยากควาย
โอ้เฮ็ดใส่สูตรนี่อีกแล้ว เออเอา
บ้านมันเป็นเลี้ยง
ยันแต่มันล่วงลงมาสารภาพเจ้าของแล้วค่อย
ยันแต่บัตรที่ห้ามยันตามเสียนนะ
โอ้ยเพิ่นเฮียนกระถามือลิงมาแหละ
เย็นกระถาบุลิงดิ
ถากับกอกกับแก้นั่นมันแม่นเบิดล่ะ
ก็ย้อนซื้อนี่แม่นรับได้นะ
เออ
บ่ซื้อนะครับบ่ได้
สร้างไว้ได้ได้ ตะกี้ค่อยนะว่าเจ้าน่ะเป็นเคยแถวบ้านโคกบ่หรือว่าพีนบ่ได้คือกันเชะ
บ่ได้ ข้อยสิบึงวะเด้
เออ เออเนาะเลยเว้าโยกเพิ่นว่าเป็นหยังว่าบ้านพีนใกล้ๆนึงว่าซั่น
เออ
อืม
พลาดไปอีกเจ้า
คิดว่าสิแล้วเนาะแล้วแม่นคือกัน เอ้าผู้ใดแล้วโอ้เจ้าของเฮือนเพิ่นนี่ ยังว่าเฮือนเพิ่นนี่ใหญ่คักอีหลีเฮือนเพิ่นนี่เนาะ
เจ้าของคฤหาสน์
เกลียดเลยเนาะ
แม่นแม่นแบบว่าคฤหาสน์เลยนะ ป้าสมแล้วว่าลูกเราหลายคนอีหลีเด้พี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า
เต็มเต็มซาเล้งนึงเหมือนกันฮะ
ว้าอันนี้ก็
สิบห้าเสา
เนาะแต่ว่าเห็นห้องกว้างเนาะเอา สิบห้าต้นแต่ว่าห้องกว้างพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้แท้จริงเจ้าอยู่บึงวะนี้เนาะเจ้าเนาะ
แม่น
โอ้คอยละว่าเจ้าแถวบันบอกบันพีน ว่าคือมีคนผู้หนึ่งจะคือกันกับเจ้านั่นแหละ เพิ่นรับจ้างไว้ว่าสีข้าวเพิ่นก็ได้
โอ้
คิดว่าเจ้าน่ะเปลี่ยนอาชีพ ตอนนั้นน่ะดีแต่บ่เว้าหยอกเนาะ โอ้แต่ว่ามีพี่น้องไปอยู่ทางนั้นอยู่จักจ้ะ
บ่ฮู้เด้อ
เออ จากไหนบัดนี้จักแมต
ห้าสิบเจ็ดเครื่อง
ห้าสิบเจ็ดเครื่อง
ตอนมาเฮ็ดเวียกทำอิฐกับสาบุญก็ว่ามีคืออยู่บ้านยังอีกเพิ่นเว้านะ
เอาคือได เออเอาข่อยก็ยังว่าเอ้า เราเรายาสีเข่าสีหยังดะบ่วะนะ มาอยู่พี่บ่วะ มื้อนี้น้องเตี้ยก็ยังบ่ได้ออกมาเลยบ่
บ่บ่เห็น
โอ้
เพราะเมื่อวานนี้ก็บ่ได้มาเด้เมื่อวานส่งสการคนในบ้านน่ะ
โอ้
ภาคเวียกน่ะสงสัยเพิ่นคิดว่าทางบ่ได้มาติ
อืม อาแต่จุ่มข่อยคือกันได้บ่ได้คิดได้ว่าสิพ่อจุ่มเจ้าหยังว่าอยู่ก็เลยบ่ได้ซื้อเอ็มดอกเอ็มร้อยหยังมาต้อนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่ามาพอดีว่าค่อยมาเอาเห็นตอกป้างป้างอยู่
ย่านเยอะ สำคัญนิดหน่อย
อ่ายันคำคำบ่ละบ่ว่ายันเพิ่นยังมื้ออ่าไปบ้านนั่นสาวดำอยู่จัก บ้านพีนบ่ละ โอ้ แม่นเนาะผู้นี้เนาะ บาทเดียวเลย อับกลับรถ เออ อืม อ่าโถ่ ถือว่า ถือว่าแต่ว่ามื้ออื่นสิได้ขึ้นอันใส่สังกะสีอยู่จักสังกะสีมานี่
ยังยัง
ยังบ่
ตอกทวนตอกอะไรอีกเด้
โอ้
รอสังกะสีมา
ไอ้ สิมุงไม้โซล่ากันบ่นี่เนาะ
คือสิแม่น
อืมบ่ว่ามันจังเข้ากันแน่เนาะ งามเลย
ไม่ไม่ใช่ล่ะมุ้งมันอย่างบ่เปลืองเปลืองอะไรแนว
เป็นอะไร
บ่เปลืองสี
โอ้ใช่ว่าเอาไม้นั้นมุงบัดหน่อยบ่ได้ทาสีอีกเนาะ
ได้กบไปทาสีอีก
เออ อันนี้บ่ยากกบเลย
อันนี้ว่าต้องกบเลย
อันนี้นี่เจ้าอันกบนี่กบตัวเสาที่ไม่ไม่อย่างอื่นบ่ได้กบติ
กบเอ้กบ
เออ ว่ามันมันมีไผเลยกบเนาะ
แม่น
เพราะบางบ่อนนี่บ่ได้กบจับใช่เลยแม่นบ่
มีแต่ ตัวเทิงแล้วบ่ได้กบ
อืม นี่ไม้น้อยซำนี้พอดีโลดนี่เนาะ บ่ได้มีไม้หน้าสิบห้าจักอันจำจักนี่
นี่สิบห้ากันนี่
มีมีทอนเพิ่นเอิ้นหยังก็ข่าวบ่
คือที่
คือบ่ โอ้โอ้นี่เป็นคือ ถ้าจะข่าวมันดูจัก
ข่าวกันผู้เล็กอยู่เทิง
เทิงบ่โอ้ไม่ข่าวไม่เทิงนี่ไม่คือ นี่คือไม่ข่าวไม่คือไม่ค้างพี่น้องเพิ่นเว้าดอกผู้ใหญ่เพิ่นบ่จักบ่ตะ
นี่ค้างบ่คือคือค้าง
อันนั้นว่า
เดียวกันเลยค้าง
อันเดียวกันแม่นบ่ทั้งค้างทั้งคืออันเดียวกันนี่เนาะ
มันเป็นปูนมันเป็นคานเหรอวะ
อ๋อ
กันปูนเป็นคาน
อ่าคือว่าเนี่ยแต่ว่าคือผู้บางคนเนาะผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นแบบว่าเว้าความหนาแน่นสุพังพี่น้องเอ้ยเทคานทับหลังนี่ก็แน่นเลยได้เพิ่นนะ
อืม
แต่ว่าคือเฮือนเฮือนทรงโมเดิร์นนะแต่ว่าเฮามาไล่จะกับไม้แล้วก็มันก็บ่พอปานเดียวกันเนาะไอ้ช่างเนาะ
สำคัญแหละ
เอ้าไม้ก็เส้นหนึ่ง สามแสนพุ่นเนาะสามแสนปลายบัดคานหนึ่งนี่เบิดบ่ปูนสามศอกค่อยว่า
แม่น โอ้มันบัดไล่สเล็กใส่พี่ซังอีก
เอ่อไล่ไล่เพิ่มเล็กขึ้นมาเนาะ
แม่นไม่แบบอีกเด้
แต่ว่าแต่ว่าความแน่นหนาบัดเนาะแต่ว่าความแน่นหนานี่บ่แพ้เพิ่นเอาหยังบัดนี้ไปกระปูเฮ็ดได้ไดบัด
เอาหยัง คือเก่าหั้นแหละ
โยนคือเก่าสูตรเพิ่นใส่กระบังอืมอ่าไอ้ช้างเห็นบ่ตัวนี้แล้วเห็นบ่มาตอมอยู่นี่แล้วตัวนี้แล้ว
มื้อมื้อนี้วะ
มืออื่นมืออื่น
มื้ออื่น
ถ้ามืออื่นยังเห็นอีกอยู่นี่ป้าโทเนาะ
โอ้ก็บ่อึดแหละ
ฮะ
มันก็บ่อึดแหละ
บ่อึดบ่
เด้แล่นอยู่ๆๆที่ว่าแต่ก็แม่น
ฮะ เรียนอยู่ก็มีเนาะป้าไก่เพิ่นก็นะพอดีทำกันครับเข้าได้ชุมเจ้าหนึ่งชุมเจ้านี่หากินเองบ่
เอาถือมาแต่บ้านพู้นแหละ
โอ้ในอยู่ในกินนี่แล้วแต่จังหวะกับเรียบร้อยคือบ่ต้าเว้าเลยเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยน้ำลายก็บ่ได้คิดว่าจุบอ้ายเพิ่นสิมาเฮ็ดมาหยังอยู่พี่นะคือว่าบ่ได้เห็นมาแต่โดนเติบแล้วว่ามันนี่
ไม่เฮ็ดได้สี่มื้อห้ามื้อแล้ว
เฮ็ดอยู่นี่ได้
แม่น
เออเนาะบ่ต้าไปลงมาพี่น้องเลยเลยบ่ฮู้ว่าอยู่ไสอยู่ไสอืมฮ่าเด้อนี่ก็ดำหน้าหากันแล้วเมื่อวานชื่นนี่แล้วก็ห้วยผุยห้วยหยังยังให้หนึ่งยังบ่ทันแล้ว
ห้ามื้อ ห้ามื้อนี้ ข้อยก็ยังบ่แล้วนะเสียให้พู้กล้าบ่พอ
อ่า โอ้ดำหน้าดะ
แม่น
โอ้อันนี้คอยกันยังห้วยผุยแต่ว่าโอ้ยเป็นไข้อยู่แต่ว่าโอ้ยปวดกระตนกระโตอยู่พี่น้องเอ้ยยากบัดไอ้ช่างรถแล้วแล้วครั้งนี้แหละบ่
แล้วแหละเราให้เราสามมื้อดอกเราเฮ็ดมาแล้วนะ
เออ โอ้เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิเอาแบบบ้านให้อันให้ช่างเราเบิ่งเนาะเพราะว่าไปเนาะเบิ่ง คือเฮือนแม่อุชานี่ติดติดกระเบื้องพร้อมบ่ติดกะโหลพร้อมบ่
แม่น
โอ้ติดกะโหลพอ
กะโลอาซีพร้อมกะโล
คักแน่ ต้องแล้วเห็นอยู่ทางบ่อแซนเพิ่นนี่เนาะ นี่ อ่าแบบ แบบนี้จะว่าจักเสา
แบบนี้
อ่าประมาณจักเสาแบบนี้เลย
สิบห้าเสาหั่นแหละ
สิบห้าเสาเนาะ โอ้ สาม ห้าสิบแปดเครื่อง
มันจักห้องนอนนี่สามเออสองห้องนอนบ่
อ่านี่นั่นน่าจะ สองหรือว่าสามของนอนนี่แหละ
สองห้องนอนห้าสิบแปดครึ่ง
เสานี่แล้วเขาแต่งเอารถนี่เนาะ
แม่น
อ่า พอสร้างรถเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเบิก แต่ว่าชุมเจ้าก็ เฮ็ดได้เหรอสิเนาะ ขอเพียงแต่มีอุปกรณ์ให้เฮ็ดนะ
แม่น
เนี้ย บ่อ่าราคาสร้างก็ อ่ามันมันมันอยากแตกต่างกันหลายอยู่กับอ่าเขตอื่นนะ อ่า เขตเขตอื่นนี่มันมันก็เป็นบางเขตพี่น้องเนาะบางบางบ่อนเพิ่นเอาแพงคือว่าเนี่ย นี่ก็ถือว่าตามมาตรฐานมันเพิ่นก็ไล่ตามเสา เข้าคักกะลินี่กันเนาะจ้วายเลย
โอ้คันบ่มีไฟนี่เมื่อยเลยนี่
เอาเลยกับป้าตัดเนาะ
แม่น
ช่วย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 ดูเพื่อสิแล้ว แห้งอีก เออ เอิด แชน โอเค ยัดบาททั้งสองเลย เอา ยัด ตับโอ้ บางมันล่วงบางลุมตื่มก็ อ๊บโอ้ยโอเค ผ่านพ้นไปด้วยดี <laughs> เอาพี่น้องเลยเนาะจังใดก็คือว่าแหละเอาให้พบไปพ่อเนาะกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ โอ้ย จักโมงสิเลิกนี่ไอ้ช่าง ห้าโมงโอ้ใกล้แล้วได้ฉันนี่ นี่ก็บ่แม่นสิเข้าห้าโมงแล้วบ่นี่ โอ้สามโมงสี่สิบ สามโมงอ่ะยังอีกนาทีหนึง สามโมงห้าสิบเก้าแล้วเนาะ เอาจังใดก็ไปพบไปพ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะเนาะบัดนี้ก็สิไปเฮือนสาวผลแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ไปยินดีนำลาวซ้ำเนาะ มาซ่าดีกว่าว่ามาพี่น้องเอ้ยเอาท้ายคลิปนี้เนาะหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะคือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้อง